สุดยื้อ น้าค่อมเสียชีวิตหลังป่วยโควิด ลูกสาวเผยพ่อหลับสบายแล้ว เมื่อเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ครับลูกสาวนั้นเผยข่าวร้าย ศิลปินตลกชื่อดังกับน้าค่อมชวนชื่นเสียชีวิตลงแล้ว โดยไอซ์ลูกสาวครับโพสต์ผ่านเพจน้าค่อมชวนชื่น พร้อมเผยว่าคุณพ่อหลับสบายแล้วนะคะ โดยวันนี้ครับลูกสาวเพิ่งโพสต์อาการโคม่าของพ่อว่า อัปเดตอาการคุณพ่อนะคะ ตอนนี้อาการของคุณพ่ออยู่ในภาวะโคม่า อวัยวะหลายอย่างล้มเหลว รวมถึงการทำงานของร่างกาย โดยเฉพาะชีพจรกับความดัน ร่างกายไม่ตอบสนองยาที่ให้ มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นได้ ทางทีมแพทย์ได้ทำการช่วยเหลือทุกทางแล้ว ซึ่งการฟอกเลือดในตอนนี้ก็อาจจะไม่ช่วย ร่างกายมีเกล็ดเลือดต่ำ ยากดภูมิอื่นๆก็ให้ไม่ได้ เนื่องจากมีอาการติดเชื้อ อาจจะทำให้แย่กว่าเดิม และหากเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้น การปั๊มหัวใจอาจจะเกิดการตอบสนองน้อย เนื่องจากอวัยวะหลายอย่างล้มเหลว แฮชแท็ก ภาวนาและสวดมนต์ให้คุณพ่อ ก่อนล่าสุดนั้นแพทย์สุดยื้อชีวิต วงการบันเทิงนะครับสุดเศร้า สูญเสียตลกคนดังในวัย หกสิบสาม ปี หลังจากติดเชื้อโควิดตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งหลังจากที่ข้อความดังกล่าวนะครับถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีผู้เข้ามาแสดงความเสียใจเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวจำนวนมาก ทั้งคนในวงการบันเทิง ตลก และแฟนคลับ อาทิเช่นสาวบูมสุภาพรกับดาราสาวและพิธีกรคนดัง นางเอกสาวอย่างคิมเบอร์รี่ ลีเดียสลันลัตน์นักร้องและนักแสดง อ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์ อุ้มลัคนาวัฒนวงศ์ศิริ และนักร้องสาวอย่างวันเดอร์เฟมเป็นต้นครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ